วจยึดยาเสพติดหลายรายครับ แล้วก็ด่านสกัดกั้นยาเสพติดอยู่ที่บ้านห้วยยาอุนะครับ มูลค่ากว่า ห้าร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทครับ เมื่อวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมานะครับ ที่ด่านห้วยยะอุครับ บ้านห้วยยะอุ ตำบลด่านแม่ละเมาะ ด่านขอขออภัยครับ ตำบลด่านแม่ละเมา อำเภอแม่สอด จังหวัดตากนะครับ อยู่ในพื้นที่ของทางหลวงหมายเลข สิบสอง ตากแม่สอด นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมด้วยตำรวจสภ.พวนะครับ ฝ่ายปกครอง และก็อำเภอแม่สอด รวมไปถึงทหารกองกำลังนเรศวรครับตรวจยึดยาไอซ์จำนวน สามสิบ กระสอบ น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัม มูลค่านะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาท แล้วก็ยาเสพติดเป็นยาเคครับ หรือว่าเคตามีน สิบแปด กระสอบ น้ำหนักอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลกรัม มูลค่า สี่ร้อยสามสิบสอง ล้านบาท รวมมูลค่าทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท โดยทั้งหมดครับ ซุกมากับรถกระบะบรรทุกผัก ยี่ห้ออีซูซุสีเทาป้ายทะเบียนนะครับ บอใบไม้ บอใบไม้ หกศูนย์เก้าเจ็ด ตากครับ แล้วก็พบว่ามีพิรุธด้วยนะฮะอืม
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการตรวจสอบค่ะ และถูกตรวจค้นก่อนจับผู้ต้องหาค่ะ เป็นชาวเขาหนึ่งคน ซึ่งเป็นคนขับนะคะ เบื้องต้นนะคะก็ได้รับสารภาพว่ารับจ้างขนยาเสพติดเที่ยวละ หนึ่งแสน บาท ล่าสุดนะคะ เจ้าหน้าที่ได้ขยายผลการจับกุมแล้ว คาดว่ารถยนต์คันดังกล่าวน่าจะมาจากชายแดนไทยเมียนมา ด้านอำเภอพบพระ เนื่องจากเคยมีการจับกุมยาไอซ์จำนวนนับพันกิโลกรัมมาแล้วค่ะ
ใช่แล้วนะครับ ต้องบอกว่ายาไอซ์ที่ขนมาแล้วก็ยาเคเนี่ย ถ้าสมมติว่าผ่านการลักลอบเข้ามาได้เนี่ย มันสามารถทำลายคนได้หลายคนมากๆ
ค่ะ
แล้วก็หลายพื้นที่ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตอนนี้เจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยร่วมกันที่จะขับเคลื่อนเรื่องของการตรวจสอบ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าคุณไปตามด่านเนี่ย แล้วมันทำให้เกิดความล่าช้านะครับ
ค่ะ
รถติดขัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็คือต้องเข้าใจกับหน่วยงานที่เขามีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเรื่องนี้ด้วยนะครับอืม
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาจะต้องทำการตรวจสอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถที่ขนผักหรือผลไม้
ครับ อืม
เพราะเนี่ยค่ะอย่างจะเป็นข่าวที่เรานำเสนอไปก็คือเขามีการยัดไส้ข้างใน
ครับ
มีการเอากล่องยาเสพติดไว้ข้างใน
อืม
แล้วก็นำผักผลไม้ปิดปิดทับไว้เพื่อพรางตาตำรวจนั่นเองค่ะ
ครับ คือบางคันเนี่ยผมเห็นมันจะมีไม้แหลมด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ที่เขาแบบแทงเข้าไป อันนี้เนี่ย่ก็ลักลอบในเรื่องของยาเสพติด
ใช
แล้วก็นำคนที่ผิดกฎหมายเข้าเมืองด้วยนะครับอ่ะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชม